คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเพจดังเนี่ยแฉสนั่นเลยนะคะ นางงามมงใหญ่เล่นยาหนักมากจนต้นสังกัดไม่ยอมป้อนงานให้ งานนี้ชาวเน็ตรู้ถึงกับเฮ้อหูผึ่งทันทีเลยค่ะ อยากจะรู้เหลือเกินว่าคือใครนะคะ แน่นอนค่ะว่าเรื่องราวเมาส์ในวงการบันเทิงเนี่ยมีออกมาให้ชาวเน็ตสายเผือกสืบไม่หยุดอีกแล้วนะคะ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาเพจ Facebook กระตุกต่อมเผือกจากเขาออกมาเมาเรื่องราวในวงการบันเทิงวงการขาอ่อนนะคุณผู้ชมขาแฉนางงามมงใหญ่เวอร์บอกว่าเล่นยาหนักมาก ซึ่งเพจ Facebook ค่ะเขาก็มีการโพสต์ข้อความนะคะบอกว่านางงามมงใหญ่เนี่ยเล่นยาหนักมากนะจนแบบว่าต้นสังกัดเนี่ยไม่ยอมป้อนงานให้เลย เพราะว่าเจ้าตัวทำตัวไม่ดี เอ๊ะ อุ๊ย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 พวกเธอคิดว่าชีจะเป็นใครกันคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นระบุอีกนะคะว่ากว่าจะได้มงใหญ่มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชมก็จริงเอาเป็นว่ารู้กันแค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าอักษรย่อก็ไม่มีดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน แน่นอนคือว่าหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทำไมรู้ไหมคะ ชาวเน็ตก็เลยแบบ เอาอีกแล้วเหรอมงใหญ่ด้วยนะ นางงามมงใหญ่มงนี้คือใครอะเรื่องราวจะเป็นอย่างไร อยากจะรู้เหลือเกิน นางงามมงใหญ่จะมีกี่เวที มงใหญ่ โอ้มันก็ต้องเป็นคนดังเนาะคุณผู้ชมคะช่วยกันสังเกตที่ว่าช่วงนี้ใครที่ไม่ค่อยมีงานนะ เอ๊ะว่าแต่ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าคือใครเดี๋ยวไปตามสืบตามมาให้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปค่ะ